มาหาใครบุแดงนี่ครับมันตำเนี่ยในห้องฮากเอาเลย,นะเลยแล้วขน,น,นอดไปเอล่อนได้ี่นี่ดูสิเลย แม่ก็ไล่ใครใครขออะไรน็ไม่แต่ใครหน่อยเอาแบบนี้เด้เลยดีก้่อเลยคนเออใหม่ให้เงี mai, ้ย หันใหม่ฮะนี่ใหม่โออุดินนี่ห่างกับล่างคือเก่าโอ้ใหม่เอานี่โอ้มีเลยมีอยูอนะ่นั่นน่ะไข่ประมาณนั้นเต็งเป็นไข่อ่ะนะ เป็นไข่ปากเนี่ยเอาห่างนะบ่เทิง